วันนี้นุ้ยเห็นแดดออกแล้วนุ้ยก็เลยรีบมาตัดหญ้าที่สวนเลยค่ะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะดูเมฆก็ยังมืดครึ้มอยู่เลยค่ะฤกษ์งามยามดีนุ้ยก็เลยรีบมาตัดหญ้าหน้าสวนขึ้นรกเต็มไปหมดแล้วค่ะใช้เครื่องตัดหญ้าของโอซุกะเขาจะมีน้ำหนักเบามากๆจับแข็งแรงพอดีมือเสียงยังเบามากๆเลยค่ะนุ้ยเลยชอบจุดนี้มากวันนุ้ยก็ชอบตัดตอนเย็นๆจะได้ไม่รบกวนข้างบ้านด้วยค่ะหญ้าไฟฟ้าของโอซุกะแบตเตอรี่อัลตราเซลล์การใช้งานสูงตอนนี้ยังอัปเกรดไป4
ค่ะ สังเกต วันนี้ ขอหญ้า นุ้ย เครื่อง ด้าม แถม บาง เครื่องตัดค่ะ ใช้ อายุ แถม
แอมป์ด้วยนะคะ 1ครั้งใช้งานได้เป็นชั่วโมงเลยจ้าเครื่องเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่ 775 แรงใช้งานไม่มีสะดุดเลยค่ะกาดบางใบไม่ให้เศษหญ้ากระเด็นโดนเราด้วยมากเลยค่ะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเครื่องเขาเบามากๆ
ชาร์จ ตัว เครื่องตัด มี เหมาะมาก เพราะตัว แถม
ปรับระดับให้ได้องศากับตัวเราด้วยนะคะฝนตกคลุมมากๆ
ช่วงนี้ วันไหน
ที่เห็นแดดนี้ต้องรีบจับเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าบริเวณสวนเลยค่ะยิ่งอากาศชื้นๆหอยทากจะชอบมากๆเลยค่ะเราตัดหญ้าให้สะอาดหรือสั้นอยู่ตลอดเวลาพืชพวกนี้ก็จะไม่มารบกวนสวนของเราด้วยตัดไปเพลินๆหน้าสวนเกือบจะเสร็จแล้วค่ะเวลาแป๊บเดียวเองบริเวณหน้าสวนจะตัดเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ วัช นุ้ยก็ ใช้ บริ สำหรับ
ผู้หญิงหุ่นบอบบางนุ้ยแนะนำเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของโอซุกะเลยนะคะ
แข็ง
ทนทานใช้งานได้นานๆไม่ก้องแก๊งเลยค่ะช่วยดูแลสวนไว้ใจโอซุกะพี่ๆได้รับสินค้าไปแล้วอย่าลืมสแกนลงทะเบียนรับประกันภายใน7วันด้วยนะคะแบรนด์โอซุกะเขามีรับประกันการใช้งานให้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องหรือแบตเตอรี่ประกัน6เดือนจุกๆไปเลยจ้า
ตัว หาก คะ ค่ะ รับ